ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง The Best Channel อีกครั้งนะครับผม นี่อยู่กับเกม Night Crows เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปแนะนำการผ่านบอสด่าน ยี่สิบเอ็ด นะครับผมที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะติดเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีลูกน้องเยอะเนาะ แล้วก็เนี่ยอันนี้ผมจะมาตอนแรกผมอัดคลิปไว้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก แล้วที่ลงที่มุมด้านล่างเนาะ แต่ว่าพอดีเพิ่งว่างลงคลิปวันนี้ก็โอเคลองมาลงให้ดูกัน ก็วิธีเบื้องต้นนะครับผมก่อนที่เราจะมาลงบอสเนี่ยเราจะต้องมาเคลียร์พวกไอ้ลูกน้องสี่ตัวเนี้ยเอาจริงๆซึ่งมันมันไม่ค่อยยากหรอกเพราะลูกน้องเนี่ยเราก็ยืนปั๊มยาสู้เลย เออเราพกยามาเนี่ยพันสองร้อยขวดใช่ป่ะเออเราก็ปั๊มปั๊มสู้ไป แล้วก็ถ้าเกิดมีบางอาชีพอย่างเช่นพระอย่างเงี้ยหรือแบบอาชีพไหนที่มันพกยาได้ไม่เยอะมากอ่ะจริงๆพกยาให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องกลัวว่าแบบ mana มันจะไม่ regen เพราะว่าเนี่ยเราลงบอสเนี่ยไอ้เรากว่าเราจะไปถึงห้องบอสเนี่ยเราสู้กับเนี่ยหมดยาเป็นร้อยขวดแล้วนะ โอเคเคลียร์ลูกน้องหมดแล้ว สี่ตัวก็ต่อไปเข้าห้องบอสครับผม เข้าห้องบอสก็ ปรับยาให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั๊ม auto นะ แล้วเนี่ยบอสเนี่ยมันจะมีลูกน้องทั้งหมดสี่ตัวก็คือนักนูสองนักหอกสองแล้วก็ตัวบอสหนึ่งวิธีเล่นสำหรับตัวตีไกลนะผมไม่ได้พูดถึงตัวตีใกล้เพราะตัวตีใกล้เนี่ยผม ผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็คิดว่า เอ่อมันน่าจะผ่านง่ายกว่ามั้งเพราะว่ามันมันมีค่า ป้องกันเยอะค่าพลังโจมตีเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นนักนูกับพระอาจจะยากกว่านิดนึงอันนี้คิดว่านะคิดว่าก็วิธีเล่นก็คือเราตีนักนูก่อนครับผมเพราะว่า นักนูสองตัวเนี่ยมันจะคอยแบบยิงต่อเราเห็นปะ เนี่ยมันจะยิงต่อเราแบบค่อยๆต่อเราเรื่อยๆเวลาเราวิ่ง regen เลือดเนี่ยเลือดเราจะ regen แบบไม่ค่อยทันนะแล้วก็เนี่ยเคลียร์นักนูตัวแรกไปก่อนแล้วก็หันมาหานักนูตัวสองครับผม แล้วก็เคลียร์นักนูตัวสองนะ นี่ ตอนช่วงแรกมันจะลำบากนิดนึงถ้าเรายังเคลียร์นักนูไม่ได้เนี่ย เลือดเราจะแบบแทบจะไม่ค่อย regen เลยเพราะว่าแบบเนี่ยเห็นป่ะวิ่งไปนักนูก็ยิงบอสก็สับหน้าอะไรเงี้ย อาจจะต้องวิ่งไกลนิดนึงเนาะ ประมาณนั้นแล้วก็สมมุติถ้าเราเคลียร์นักนูจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอ่ะโอเค อ่ะพอเราเคลียร์นักนูจบแล้วเนี่ยเหลือแค่ไอตัวหอกสองตัวกับตัวบอสเนี่ยทีนี้ก็จะง่ายขึ้นเยอะแล้วเพราะว่า เอ่อกว่ามันจะวิ่งถึงเราเนี่ยเราก็ regen เลือดได้ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็เราแนะนำว่าอันนี้นะครับผมถ้าสังเกตนะผมจะไม่เปิด auto ตรงมุมขวาเห็นปะคือปกติเราจะเป็น auto quest ใช่ไหมแล้วพอเรากด auto เนี่ยมันจะล็อกเป้าไปที่มอนอัตโนมัติตัวต่อไปนะซึ่ง บางครั้งเนี่ยสมมติเราฆ่านักนูตัวแรกจบเนี่ยเราจะไปตีนักนูตัวสองเนี่ยมันจะชอบไปล็อกเป้าบอสให้ก่อนเพราะงั้นเนี่ยเราก็ปิด auto ไปแล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่มอนที่จะตีแทนแล้วก็ค่อยกดตัวรูปดาบแล้วผมให้มันตีเพราะว่าเรากดรูปดาบถ้าเราเปิด auto ท่าไว้เนี่ยมันจะใช้ท่าให้เราเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะแล้วก็เนี่ยเราก็ตีพลหอกยาวลูกน้องไปก่อน ตีไปเนี่ยสองหนึ่งตัวสองตัวอ่ะ ก็วิ่งแล้วก็วิ่งจุกเลือดไป วิ่งจุกวิ่งจุกเพิ่มเลือดไปเนี่ยอันนี้ค่า status ผมเนี่ยก็ตามรูปนะก็ อันนี้กดยา buff ทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ได้ค่าแม่นยำหนึ่งร้อยสี่สิบนะแล้วก็พลังโจมตีเจ็ดสิบสองป้องกันหนึ่งสี่เก้านะครับผมก็ ของในตัวเนี่ยก็เพิ่มเติมก็คือมี มีนูฟ้านะจากการที่ craft เองนะครับผมตีบวกเจ็ดเปลี่ยนจากนูเขียวเป็นนูฟ้านะแล้วก็ได้สัตว์ขี่ฟ้าจาก quest นะครับผมเพราะว่าเปิดกาชาเนี่ยดวงหัวหัวรวยมากไม่ออกฟ้าเลย แล้วก็ ตัวของ skin อาวุธก็ฟ้าจาก quest สิบเก้า สามเหมือนกันนะเออ ประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะเอ้ยหรือว่าอันนี้น่าจะเป็นสัตว์ขี่เขียวด้วยเพราะว่าสัตว์ขี่ฟ้ามันมันได้ตอนเวลเวลสี่สิบอันนี้เวลสามสิบเก้าเออ เวลสามสิบเก้าก็ยังผ่าน quest ได้อยู่อ่ะเห็นปะพอเราเคลียร์นักนูจบปุ๊บมาเคลียร์พลหอกเคลียร์พลหอกจบปุ๊บเนี่ยเราก็มาตีตัวบอส แล้วก็เนี่ยเราก็ทำเหมือนบอสสิบเก้า สามนะครับแล้วอันนี้มันง่ายกว่าบอสสิบเก้า สามตรงที่ว่าบอสสิบเก้า สามมันจะขี่ม้าใช่ปะอันนี้มันจะวิ่งเราจะแบบเราจะวิ่ง regen เลือดหนีเนี่ยได้นานกว่าเออแล้วก็ตอนนี้แม่นผมหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย โอเคมันมีตีบอส miss บ้างแหละแต่ว่าส่วนมากเนี่ยมันจะตีโดนเนี่ยเนี่ย อ่าโอเคมี miss เนี่ยหนึ่งมี miss หนึ่งท่าอะไรเงี้ยแบบอาจจะตีห้าครั้ง miss สักหนึ่งถึงสองครั้งเนี่ยอันนี้ตีโดนอยู่ เนี่ยอันนี้ตีตีโดนขึ้น max ขึ้น cri เห็นป่ะเออแล้วก็มี miss บ้างอะไรเงี้ยที่มันขึ้น resist ก็คือแบบท่าสามของผมท่าสีฟ้าเนี่ยมันเป็นท่าที่ทำให้ติดผักนะแล้วก็บอสเนี่ยบอสมันจะไม่ติด ผักนะมันจะไม่แบบเด้งไปข้างหลัง ประมาณนั้นก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนที่ผมเคยบอกตอนบอสสิบเก้า สามว่าเวลาเราจะใช้ท่าเนี่ยเราอย่าไป ไอ้นั่นเราให้เรากด เอ่อกดที่ตัวท่าเห็นป่ะผมจะเข้ามานั่งกดที่ตัวท่าทีละอันเลย เนี่ยอย่างสมมติผมหันมาละผมผมกดจองท่าไว้เนี่ยกดจองท่า ปรับให้ช้าลงนิดนึงน่าจะได้เห็นเห็นชัดๆโอเค อ่ะอันนี้เราตีหนึ่งทีอ่ะวิ่ง ปุ๊บกดท่าสังเกตเมาส์เห็นปะเมาส์มากดจองท่าปุ๊บวิ่งจุกจุกไป อ่ะจุกปุ๊บกดจองหันมายิงคือยิงทุกช็อตที่อ่า cooldown ท่าเรามาถึงนะแล้วก็ค่า mana เงี้ยมัน regen ทันอยู่แล้วแหละเพราะว่าถ้านักนูกับพระมันค่า regen มันสูงขนาดผมใช้สามท่ายัง regen ทันแบบชิวๆเลยอ่ะเออประมาณนั้นก็ใช้เวลาวิ่งจุกบอสเนี่ยประมาณเนี่ยกี่นาทีวะจาก เอ่อ บอสเต็มเลือดห้าหลอดตอน เก้าไม่ใช่ตอนประมาณ เก้านาทีอ่ะเก้านาทีจบบอสตอน สิบหกนาทีก็ใช้เวลาตีเฉพาะบอสอย่างเดียวประประมาณเจ็ด เจ็ดนาที เออเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมวิ่งจุกบอสเนี่ยวิ่งปรับเลือด auto ให้เป็นร้อยวิ่งจุกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันผ่านเองครับผมเออบอสนี้จริงๆ ถ้าถ้าเรา ใจเย็นหน่อยมันก็อาจจะผ่านได้ไม่ยากเหมือนบอสสิบเก้า สามนะ เออไม่ไม่ต้องไปรีบครับผมพกยามา ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับบอสด่านยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ยังไงถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีมีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าฝากกดแชร์คลิปให้หน่อยนะครับผมจะได้ ให้เพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านคลิปไอ้บอสเนี้ยมาดูคลิปกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริคอื่นๆในการเพิ่มพลังต่างๆในเกมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ